เตาเผาขยะค่ะ เพิ่งติดตั้งใหม่ๆเลย เผาแล้ว ควันดีมาก ท่านไหนสนใจสั่งได้กับน้าแก้วนะคะ ราคา 1,600 บาทค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะเนี่ยถูกๆค่ะ เห็นไหมลุกดีเลย ขยะเริ่มหมดแล้ว